สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวกุกไก่อีกแล้ว วันนี้สาวกุกไก่จะพาไปท้าลมหนาว ซึ่งตรงนี้จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าตอนที่หลังจากเรากินข้าวเช้าอีหยังเรียบร้อยแล้วกำลังจะพากันกลับ นี่ก็คือหมอกหนาแฮงแล้วก็พากันตั้งกล้องถ่ายรูปผู้ใดก็อยากถ่าย
โอ้บ่เห็นหยังเลยนี่ คือลมใช่ปะตอนเช้า ตอนเช้ากับบ่เช้าได้เนาะสิบสองโมงละทะเลหมอกของจริง คือว่าหนักซ้ำเก่าวะ <laughs> ตอนมากับตอนเมื่อจากน้ำจากอัน power bank อยู่นะเนี่ย เกิดไอ้นาอีก อ๋อทั้งลมทั้งหนาวโอ้จิ๋วทำไม
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเต็งเน่งเน่
เน่
ง
ง
เขียนจ้านะ
กี่ใจนะ
โอ้
หนาวแฮะขาลงคายุมันยังแบบลงภูหลายก็ขึ้นนะเนาะกลับบ้านกันกลับบ้านกัน หวังว่าสิบ่มีคนพลาดเด้อย่านเขาเองเนี่ยหนาวหนาวป้าคันกลางอยู่พี่แห้งคือสีหนาวเนาะมันอยู่สูงทำอีราชการเต็นอยู่นี่เอ้ยจิ๋วมาเด้อ บ่เห็นอย่างอีดีเด้แบบ
โอ้ยมีมองท่าลาย
อ๋อ
พอมา
บ่นี่แฮงสูง หนาว
ด้วย
โคตรๆ
ผมพูดทำ
ตั้งกล้องว่ะ
ไม่ใช่พี่น้องฉันไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
โอ้ย โอ้ย หนาวมากๆ อ๋อไอจิ๋วบนนี่นะ สวยมาก ไอเนี่ยเอากับจั่วทางหลัง เพิ่นแล้วจะโดนได้แต่เพิ่นไปถ่ายอยู่หั่นน่ะ เพิ่นว่าย่างนำไอแนวนะค่ะค่ะไอแนวพานอนเพิ่นว่าน่ะ
โอ้ยอันนั้นขาวมันสาม
<laughs> ย่างชมวิวไปนอนไปเพิ่นว่า มันก็บ่เป็นคือสไลเดอร์ให้เฮานี่เนาะ แม่น แห้งเมื่อยก็ตอนมาอีกจัก เอาเอาเอา ไปได้ไอ้เนาะเอ้ย ง่ายหลังนี่ มีเฮนเลย โอ้เป็นจังได๋เนาะ
ขนาดอะอย่าชวนผู้บ่าวมาออกเดทอยู่ภู
โอ้บ่มีเด้อ
ขนาดละชวนเขาไปเบิ่งหนังกินข้าวคุณ
บ่เห็นหวะเขาเจ้าอันเอียงก็ เออ จะเป็นย้อนเจ้าไปกลางชวนเขาไปกางเต็นท์ตลอด
ก็ย้อนเจ้าชวนเขาไปกางเต็นท์ตลอดนะ ทำไงอะก็เราต้องไป
เจ้าบ่พาเขาไปเบิ่งหนังอยู่ไอเต็กเด้เจ้าพาแต่เขาไปกางเต็นท์เนาะ
ไม่ได้แต่เขาใส่แคป
เออ เขาก็เลยว่าบ่อยู่นะ อยู่บ่อยู่กับญาติเดี๋ยวนี้ฮอดบ้านก่อนจ้ะ ไอ้ไหวโกโปรจะคือบ่ถ่าย มันมืดพูด เพราะว่าสิไปดรอปเอาน้ำเจ้าอยู่นี่ ไม่นะ โอ้ยตอนลงกับแฮงซันกับตอนขึ้นอีก ตอนเขาขึ้นมาคือว่า ค่อยๆขึ้นคือว่าฮอดละไอ้จิ๋ว ผู้ไวก็ได้ฮอดพุ่นละ ไอ้สอนนี่เสร็จแล้วไอ้สอน วิดีโอบอ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอา
ต่างคนต่างไป
ไปไปไป หนาว ไอ้สอนนี่ มาแล้ว ผู้ประสบภัยแท้ๆบ่เป็นประสบการณ์ แบบมันเมื่อยอยู่แต่ว่าเวลาขึ้นมาแล้วมันคุ้มค่าเนาะ ใครบ่ทันมาแกมาลองมึงเด้อทุกคน มาละตอนมาตอนมาตอนบ่ทันได้เห็นวิวคือแบบว่า โอ้ยเมื่อยบ่อยากขึ้นแล้วบ่อยากไปแล้วแต่เวลาขึ้นฮอดจุดที่มันสูงสุด วิวมันจะงาม รถแม่นทางเขามาเมื่อวานบ่ ทางเขาอ้อมตีนภูหั่นน่ะ เขาเจ้าอัน เมื่อวานเขาเอาใหญ่ขึ้นเทิงภูนะ อ๋อสุดยอด มันต้องใส่เกือบดุ่มนะเนาะ จังบ่มื่นเว้ย เกือบอันนี้แล้วว่ะ คือสีลง ตีนภูตลอดเลย ไปนี่ไปได้ปะ เออ มาเด้อไอสอนมาเด้อ เอ้ยจิ๋ว คือบ่มีเสียงแล้ว เฮ้ย <laughs> อะใหญ่วะวิทย์ภูหันไปมันสิเห็นแสงแดดยังบ่เห็นปะนี้ ฮะ